จะได้กันต่อผมจังหวะนี้ถือว่าได้ถือว่าโดนเลยแหละครับผม กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะผมอยู่กับผมดีเจบาร์คนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้ามาผมใครที่ขอเกมนี้เข้ามาผม จัดให้ตามคำขอแล้วนะจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะวันนี้มีงบมาเยอะอยู่ครับผมประมาณหนึ่งไม่เชิงเยอะหรอก เริ่มด้วยเบ็ดละ30 บาทกันไปก่อนเลยแล้วกันนะผมสวยๆงามๆหนาๆหนักๆเน้นๆกันไปจ้า จะได้30หมุนนี่จะเข้าหรือเปล่านะ เป็นกังวลอยู่ว่าผมว่าจะเข้าหรือไม่เข้า ไปกันก่อนนะผมไปกันก่อน หนาๆหนักๆเน้นๆครับท่าน จังหวะนี้โอ้โหเฮ็ดเป็ดเฟดเฟ่ไม่ค่อยจะเข้าเลย มา อีกสักนิดชีวิตจิตแจ่มใส ไปกันก่อนนะผมจังหวะนี้สวยงามตามท้องเรื่อง ไอ้ว่าจะได้กันต่อครับท่านเย็ดเป็ดเฟดเฟ่ ไม่คิดจะเข้าให้เลยหวะ จะได้กันไปต่อครับผม ไปอีกนิด ไปอีกนิดเย็ดเป็ด ไปอีกนิดโอ้ ขยับเลยแล้วกันนะผมเป็นเบ็ดรับ80 บาท90 บาทดีกว่าสวยๆงามๆนะ10หมุนกันไปอีกสักหนึ่งรอบครับผมมันต้องเข้าให้บ้างแหละ ไม่เข้าแม่งก็เกินไปแล้วแม่งโกงเลยไอ้เวน ไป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  ไปไปเหมารถ หนองสาวจะไปเชียงใหม่ ไปไปไปเหมารถ หนองสาวจะไปเชียงใหม่แล้วก็หมุนสุดท้ายเฮ้ย มาสิ สวยงามครับท่าน จบที่หมุนสุดท้ายพอดีว่ะ เอาเรื่องครับผมจัดไปสิครับจังหวะนี้ก็ถือว่าของแท้กันอยู่ครับผม ไปกันต่อไปกันต่อเรื่อยๆครับท่านมาจังหวะนี้ได้อยู่วายมาเต็มๆช่องอย่างนี้สวย เคบับนี่ไง300แล้วก็ตัวคูณโอ้โหเย็ดเป็ด A ไม่ลงว่ะถ้า A ลงนี่สวยเลยครับผม ขออีกนิดชีวิตจิตแจ่มใสอะไรจังหวะนี้ผมยังมีต่อ มาดิ ไปอีกนิดเดี๋ยวผมอย่าพึ่งท้ออย่าพึ่งท้อ มีต่อไหม10มา ไหลมีอีกสักนิด ชีวิตจิตแจ่มใสผมจังหวะนี้ได้ ไม่เข้าวะ ไม่เข้าเลยหรอ ไม่เข้าเลยหรอจังหวะนี้แล้วผมคูณ8รู้เรื่องรู้เรื่องครับท่านจังหวะนี้ สวยงามครับผม 4,500 กันไปสิครับสุดหล่อ ได้อยู่นะจ๊ะทำเป็นเล่นไปครับผม ไปอีกนิดไปอีกนิดชีวิตจิตแจ่มใส พี่ว่าจะได้กันต่อครับผมจังหวะนี้ยังมีต่อ ยังไม่หมดยังไม่หมดนะผม ไปเรื่อยๆขอเรื่อยๆขอเรื่อยๆมาเรียงๆสวยงามครับท่านจังหวะนี้ของแต่ผม ยาวกันไปผมมา สวยงามว่ะรอบนี้แม่ง 50,000 หน่อยเย็ดเป็ด เอาเรื่อง เชี่ยเบลละ90ก็ผมปาไป 90,000 เลยเย็ดเคเอาว่ะ มีมาต่อไหม2หมุนสุดท้ายผม ฟรีในฟรี ฟรีในฟรี สาธุฟรีในฟรีมา ฟรีในฟรีมาโอ้โหจบแล้ว จะได้กันต่อผมจังหวะนี้ถือว่าได้ถือว่าโดนเลยแหละครับผมดี พูดได้คำเดียวเลยว่าดี ดีจริงมา ขยับหน่อยแล้วกันนะผมแล้วก็มาหมุนมือกันไปครับผม ส่วนมากแม่งหมุนมือจะไม่ค่อยเข้าหรอก เหมาะสำหรับการแบบเปิดหน้ากันก่อนนะผมเปิดไปแบบปั๊บเข้าไปหนึ่งทีอะไรประมาณเนี้ย สวยเอาไรจังหวะนี้ผมยังมียังได้ยังโดนไปอีก โอ้ยจบแล้วผมมา สวยๆงามๆผมสำหรับใครนะผมที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้โอแมทก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีจ้า